เดี๋ยวก่อนจะไปที่ศาลนะครับไปย้อนดูเหตุการณ์เมื่อวานนี้กันก่อนกรณีที่มีแท็กซี่
ค่ะ
มีผู้โดยสารผู้หญิงท่านหนึ่งเรียกมาจากสนามบินเสร็จปุ๊บมาส่งที่โรงแรมแท็กซี่ไม่ยอมกดมิเตอร์แล้วก็มีคลิป ภาพปะทะกันระหว่างผู้โดยสารกับคนขับแท็กซี่มีพนักงานโรงแรมเข้ามาช่วย
ค่ะ
แท็กซี่บอกว่าค่าโดยสารเนี่ย900แต่ผู้โดยสารบอกว่าโอ้โหไม่เคยกดแท็กซี่นี่ปกติมาก็ไม่แพงขนาดนี้ยอมจ่ายแค่500ได้ไหม
ค่ะคือเขายอมจ่ายให้แล้วก็ยังไม่ยอมนะ
แล้ว ไม่ยอมจะเอา900ให้ได้เจ้าที่โรงแรมก็มาเจรจาตอนหลังก็ลดเหลือจาก900เหลือ700แต่ผู้โดยสารบอกว่าไม่ได้จริงๆแล้วมันแค่500ก็พอแล้วมั้งและที่สำคัญคือผิดด้วยไม่ยอมกดมิเตอร์
ค่ะคือเมื่อวานกรมขนส่งเขาเรียกตัวไปแล้วนะคะก็คือบอกว่าเนี่ยคุณทำแบบนี้เนี่ยมันผิดแน่นอนทั้งเปรียบเทียบปรับไป
ครับ
2,000 บาทแล้วก็ยึดใบอนุญาตขับขี่รถแท็กซี่ไปเลย
นี่ก็หมดอนาคตไปเลย
ผม ขับรถเปิดไฟว่างไปผมมาส่งผู้โดยสาร
แล้วเรื่องนี้ร้อนถึงนายกรัฐมนตรีฮะนายกอารมณ์เสียมาก
แล้วพอดี ผู้โดยสารบวกรถ เขาบอก
จนถึงขั้นทำให้เมื่อเช้านี้มาประชุมหัวหน้าส่วนราชการที่กระทรวงพาณิชย์เป็นเจ้าภาพเนี่ยมาช้าเลย มาถึงปุ๊บนายกก็บอกว่าขอโทษก่อนเลยขอโทษที่มาช้าเพราะว่าเมื่อเช้านายกบอกว่าดูข่าวนี่แหละฮะแล้วรู้สึกอารมณ์เสีย กำลังสั่งการให้กระทรวงคมนาคมไปดูแลเลยจัดการว่าต่อไปนะจะต้องดูแลเรื่องของรถแท็กซี่กดมิเตอร์ทุกครั้งมิเตอร์ก็ต้องตรงด้วยแล้วเรื่องนี้สั่งการกระทรวงคมนาคมเลยครับดำเนินการอย่างจริงจังเด็ดขาดด้วย
คือเป็นปัญหามานานแล้วนะคุณนัทเรื่องแท็กซี่กับเรื่องมิเตอร์แล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยนะคะท่านนายกบอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยลงไปดูแล้วก็ไปปรับปรุงแก้ไขดีแต่ท่านก็พูดคือบอกว่าอยากจะให้ค่อยๆคุยกันนะคะแล้วก็ค่อยๆปรับกันไปค่ะเพราะว่าคือมันก็เป็นเรื่องที่แท็กซี่เกเรนะคะสั่งให้รัฐมนตรีคมนาคมไปดูแล้ว
ครับ ครับ
คืออยากจะให้แต่ละกระทรวงเนี่ยคือมีแผนงานแล้วก็ทำงานไปตามลำดับไม่อยากให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าแน่นอนมันส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยด้วย
แล้วก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับมิเตอร์ของแท็กซี่เนี่ยมักจะเสียเวลาเจอต่างชาติกดไม่ได้มิเตอร์เสียหรือบางทีมิเตอร์วิ่งไวเวลาต้องวิ่งผ่านสนามบิน รับผู้โดยสารจากสนามบินเนี่ยมิเตอร์มันจะวิ่งไวกว่าปกติก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน
ค่ะจริงๆแล้วมันก็ต้องแก้ปัญหาร่วมๆกันนะทั้งคนที่ขับแท็กซี่เองทั้งหน่วยงานที่ควบคุมเนี่ยบอกว่าเข้มทุกวันนี้แล้วแต่มันเข้มไม่พอ
แล้วก็บางทีแท็กซี่อันนี้ฝากเตือนด้วยนะฮะใครที่ไปในย่านที่ฝรั่งเยอะๆ
ค่ะ
บางทีเป็นคนไทยเรียกอาจจะไม่รับ ก็ต้องพูดภาษาอังกฤษให้ได้หรือปลอมเป็นสัญชาติต่างเป็นสัญชาติอื่นก็ได้เผื่อแท็กซี่จะรับปัญหานี้เกิดบ่อยที่ไม่ยอมรับผู้โดยสาร
ค่ะแล้วก็ฝรั่งบางทีเขาไปพูดต่อว่าเนี่ยเวลามานั่งแท็กซี่เมืองไทยเนี่ยนะบางทีเขาบอกว่าอย่าไปนั่งเลยนะเพราะว่าแน่นอนคุณเนี่ยจะไม่ได้ต้องจ่ายอัตราค่าโดยสารตามที่มันสมควรจะจ่ายอ่ะ
ครับ แล้วยิ่งปัจจุบันผู้ใช้บริการมีทางเลือกนะฮะโดยเฉพาะบรรดาเรียกจากแกร็บแท็กซี่ก็ได้หรือบางครั้ง
ค่ะ
บางคนไปเรียกจาก Uber เพราะรู้สึกว่ามันปลอดภัยมากกว่าแล้วก็ไม่ต้องโดนโกงค่าโดยสารแบบนี้
ท่านนายกก็สั่งการไปนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คงจะต้องมาดูเรื่องนี้ให้มีความชัดเจนมากขึ้นค่ะ
ครับผมส่วนการประชุมหัวหน้าส่วนราชการนะครับที่วันนี้กระทรวงพาณิชย์เป็นเจ้าภาพมาถึงช่วงเช้าครับนายกก็เดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงพาณิชย์นะครับไปเยี่ยมชม งาน OTOP Select ครับจัดขึ้นที่บริเวณโถงด้านล่างแล้วกดปุ่มเปิดศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์ให้บริการ3ด้านคือการให้คำปรึกษาประชาชนที่เกี่ยวข้องกับภารกิจของกระทรวงพาณิชย์การให้บริการรับคำขอจดทะเบียนไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมายการค้านะครับหรือว่าจดทะเบียนประกอบกิจการสุดท้ายคือการรับเรื่องร้องเรียนที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงพาณิชย์โดยเฉพาะบรรดาราคาสินค้าแพงๆค่ามิเตอร์ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเกี่ยวข้องกับพาณิชย์ไหมที่ต้องไปดูแล
ค่ะอันนี้คือขนส่งเนี่ยเขาจะดูเบื้องต้นก่อนแต่จริงๆพาณิชย์ถ้าเข้ามาร่วมมือได้ก็จะดีนะคะแล้วช่วงนี้เนี่ยพูดถึงราคาสินค้าภัยแล้งอะไรอะไรก็แพงไปหมดเห็นว่าช่วงนี้มะนาวแพงนะคุณนัท
ครับ ครับ โอ้โห วันก่อนไปเจอ3ลูก20 บาท
แล้วมันคือแล้ววัสดุที่ประกอบอาหารส่วนใหญ่เนี่ยนะก็จะใช้มะนาวเป็นส่วนประกอบเยอะร้านส้มตำอย่างนี้
โอ้คนไทยชอบ
ชอบ
กลางวันถึงแม้จะร้อนแค่ไหนก็ต้องกินส้มตำเผ็ดๆมันไม่ได้
แล้วไม่มีมะนาวเนี่ยมันก็ขาดรสชาติความอร่อยไปเลย
หรือจะเอามะนาวที่เป็นสำเร็จรูปที่เป็นน้ำเป็นขวดๆมามันก็ไม่ได้รสสัมผัสไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม
ก็เป็นความเคยชินของคนไทยนะฮะแล้วก็วันนี้มีอาหารที่เอามาเลี้ยงรับรองก็จะเป็นกะเพราหมูกะเพราเนื้อไข่ดาวไข่ต้มแกงจืดเต้าหู้ออกช่วงนี้ใกล้เที่ยงแล้วพอยิ่งพูดก็ยิ่งหิว
ค่ะ <laughs>
แล้วก็วันนี้นะครับมีผลไม้ตามฤดูกาลด้วยนะครับที่เอามาเลี้ยงรับรองอย่างเช่นสับปะรดภูแลมีส้มโอนครชัยศรีมีไอศครีมข้าวไรซ์เบอร์รี่ใช้งบในวันนี้ฮะเพราะว่าต้องบอกชัดเจน
ค่ะ
100,000 บาทแล้วก็เลี้ยงรับรองคณะ700 ถึง 800 คน
อืม
ก็ต่อหัวประมาณสัก100 บาท
ค่ะก็เป็นเรื่องสินค้าต่างๆนะคะช่วงนี้ของอะไรก็แพงไปหมดนะอย่างก่อนหน้านี้ก็ที่สนามบิน
ครับ
แค่พวกเนี่ยผัดกะเพราเนื้อไข่ดาวแกงไข่ต้มที่สนามบินจานละ200
มันอาจจะเป็นค่าวัตถุดิบต้องผ่านเกตเข้าไปไม่ทราบไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอาหารสนามบินมาถึงแพงนะฮะใครรู้ก็ฝากตอบที
ค่ะ ค่ะ